อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ เอ่ออยู่กับ หลวงปู่อิ่มนะฮะ นี่อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกเอ่อวางศิลาฤกษ์สร้างกุฏินะครับผมก็มีอยู่ประมาณนึงราคาก็ เอ่อ บวกบวกจากจองนิดหน่อยนะครับ โอเคก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไป เอาไหนดี มีมีอยู่หลายรายการอยู่นะนี่ตะกัวหลังเรียบจาน หน้ากากชนวนลุ้งทองแดงจอห่วง ส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้นะครับผม โอ้มีสิบเลยเหรอ <laughs> ตอนเช่ามาก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้ นี่แบ็คโรเดียม หลังเรียบจานโอเคมีสิบมีสิบแล้วก็มีห้า โอเคอ่ะมาดู ทองแดงมันปูก่อนแล้วกันนะผม อ่ะมีสิบ มีอย่างละสิบนะ เดี๋ยวแกะให้ดูตัวอย่างนะครับ สร้างน้อยนะพี่นะอืมสร้างน้อยแล้วก็ เอ่ออันนี้ทองแดงมันปูนะ ชุบ นี่นะครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้หลวงปู่อิ่มนะวัดทุ่งนาใหม่นะครับ อยู่จังหวัด นครศรีธรรมราชนะผม นี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับผม นี่ตรงนี้จะเขียนเลยที่ระลึก งานวางศิลาฤกษ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะเดี๋ยวลงกล้องสักหน่อยสิ นี่นะสวยงาม ราคาก็จะขึ้นไว้ให้นะครับผมราคาก็จะขึ้นเอาไว้ให้ อันนี้เลขสามสามสองโอ้เลขเกือบตองนี่ สามสามสอง นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นหนุมานถือธงนะ ก็เอ่อน่าจะพิมพ์เดียวกับหลวงพ่อกวยนะครับ ที่ระลึกงาน วางศิลาฤกษ์อันนี้งานวัดสร้างนะครับผม นี่ ราคาก็ตามนี้เลยนะฮะมีทั้งหมดสิบองค์นะครับ อันนี้แกะแล้วก็ใครอยากได้ก็ทักมาได้เลย นะนอกนั้นก็จะเป็น อยู่ในซีนเดิมนะ ส่วนเลขโค้ดเนี่ยก็ไปลุ้นเอาเองนะผมนะมีทั้งหมดสิบองค์นะทองแดงมันปูราคาตามนี้เลยนะครับมีทั้งหมดสิบองค์ มันปูเจาะห่วงนะทองแดงมันปูเจาะห่วง อ่ะต่อไป เป็นอันนี้ กึ๊บ เป็นเนื้อตะกั่วหลังเรียบมีจานนะผม หน้ากากชนวนลุ้งลงยาไหนดูซิ ชึบ ใบรายการเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับผม อ๋อ นี่เขาไม่ซีลมาเหรอ อ๋อ เขาเป็นแบบอยู่ใน ในถุงอันนี้นะ เขาไม่ได้ซีลมาก็ตามนั้นนะผม เดี๋ยวจะให้ดู จมูกสวยนะ ลงยาจีวรนะผม นี่เลขสองเจ็ดสาม ตะกั่วสวยงาม ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อจานด้วยนะครับ นี่เป็นจานมือแบบนี้ โอ้ สวยงามเด้อ นี่ใครชอบหลังจานนะฮะ อันนี้หลวงพ่อจานให้เรียบร้อย จานสวยด้วย ชึบ นี่นะ มีทั้งหมดสิบเหรียญเหมือนกันนะครับ สำหรับเนื้อตะกั่วหลังเรียบจานมือ หลังเรียบจานหน้ากากชนวนลุ้งลงยานะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ เขาไม่ได้ใส่พลาสติกมาก็ตามนั้นนะผม อันนี้เป็นเนื้อแบล็คโรเดียม แบล็คโรเดียมลายทอง แกะให้ดู นี่แบล็คโรเดียมลายทองนะ อ่า ด้านหลังเป็นยันนะผม แบล็คโรเดียม ด้านหลังยันนะ ชมจมูก จมูกสวย เนื้อแบล็คโรเดียม หลังยันนะ อันนี้ไตรสนะสนคม เลขแปดสิบสามนะ ที่ระลึก นี่ ในงานวางศิลาฤกษ์ อันนี้สร้างกุฏิใหม่นะครับผม โอเค ในแบล็คโรเดียมแบบนี้ก็มีทั้งหมดห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญสุดท้ายนะฮะ สร้างน้อยนะพี่ อย่างละ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้น แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ย ขอชมหน่อย อันนี้น่าจะแพงสุด โอ้ สตะชุบ สองเค ลงยาแดง เป็นยังไง ไหนดูซิ อ้าว แกะไม่ได้ โอเค ชึบ โอ้โห โอเค สวย ลงยาแดงด้วย นี่ ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับผม เลขหนึ่งเก้าแปด โอ้ เลขรวยนะเนี่ย เลขมังกร หนึ่งเก้าแปด จมูกสวยนะฮะ อันนี้เนื้อ สองเค ลงยาแดงนะผม สองเค ลงยาแดงราคาก็ตามนี้เลยที่ขึ้นนะฮะ มีทั้งหมดห้าเหรียญเหมือนกัน เป็นกล่องกำมะหยี่ด้วยนะ อันนี้กล่องสวยนะครับ เลขหนึ่งเก้าแปด สวยงาม นี่นะ มีทั้งหมดห้าเหรียญด้วยกันนะผม อ่ะ อันนี้นี่กองกำมะหยี่นะ เขียนเลยวางศิลาฤกษ์สร้างกุฏินะครับ หลวงปู่อิ่ม วัดทุ่งนาใหม่ จังหวัด นครศรีธรรมราชนะผม โอ้โห โฟมเพียบเลย <laughs> โฟมอัดแน่นนะ กะไม่ให้ขยับกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะ ตามนี้ถ้ามีทั้งหมดห้าเหรียญเหมือนกันนะ สำหรับ สองเค ลงยาแดง อ่ะ ราคาก็ตามนี้นะฮะ สำหรับใครอยากได้ก็มีอย่างละนิดละหน่อย แล้วก็ราคาบวกจากจองมานิดหน่อยเองครับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เช่าหาได้ตามสบายเลยนะครับผม นี่งานวัดสร้างนะฮะ ก็นั่นแหละทำบุญกับวัดนะครับผม โอเค ไปก่อนนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ